สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Studiosusu Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาใส่กรองแอร์ให้กับรถยนต์ที่ยังไม่มีกรองแอร์นะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์รุ่น Isuzu d-max นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2013 มันจะไม่มีกรองแอร์นะครับ ซึ่งเราจะไป DIY ใส่กรองแอร์ให้มันนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นฝาปิด รถยนต์ Isuzu d-max เนี่ย ตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นไปนะครับ มีกรองแอร์ให้นะครับ แต่ว่ารถของผมมันเป็นปี 2013 นะครับ มันจะไม่มีนะฮะ ทดสอบลองใส่ก่อนเฉยๆนะครับ ว่า มันจะดีไหม อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยยังไม่กล้าสั่งของแท้นะครับ ก็สั่งของอันนี้มันเป็นงาน พูดง่ายๆก็งานเทียบมาเลยครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ชิ้นละ 60-70 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการเปลี่ยนกรองแอร์นะ เปิดเก๊ะตัวนี้ออก นะครับ มันจะมีเดือยข้างๆ เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้มือข้างซ้ายและข้างขวากดเข้า แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะครับ ใช้มือสองข้าง กดเข้านะครับ เห็นไหมครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้ไขควงแฉกขันน็อต4ตัวนะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตัวนี้ ขันออกแล้วก็ดึงแผงหน้ากากมันออกนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ แกะออกมาเลย ยอดแห่งความรก ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนวิธีการ เจาะ ช่องแอร์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเสียบแผ่นกรองเข้าไปได้นะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ เจาะ โอเคครับมาเริ่มทำกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูสภาพรถที่ไม่มีกรองแอร์นะครับ7 ปีนะฮะรถ7 ปี โอ้โห ฝุ่น สภาพ สุดจริงๆ ขี่มาได้ยังไงตั้งนาน โอเคเดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ นี่นะครับกรองแอร์ นี่นะครับมันจะมีหลายฝั่งนะ ดูดีๆนะครับ วิธีการใส่นะครับให้หันตัวหนังสือ นี่นะครับขึ้นข้างบนแบบนี้ นะ ดูที่ตัวหนังสือเป็นหลักแล้วก็เอาไว้ตัวหนังสือออกข้างนอกนะครับ ใส่เข้าไปเลย ฟับโอ้โห พอดีเป๊ะ สวยงาม นะครับ ต่อไปฝาปิดนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่าน่าจะของเทียมหรือเปล่าเนี่ยมัน ปิดไว้ว่า ฝาปิดไส้กรองแอร์ d-max ปี 2012 ของแท้อยู่นะครับ แต่ว่ากรองเนี่ยไม่แท้แน่นอน นี่นะครับ การใส่ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้มันดังเสียงปั๊บ แน่เรียบร้อย แน่น แน่นมากนะฮะ ขั้นตอนประกอบก็ไม่ยากครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เช็คสายไฟมันหลุดบ้างหรือเปล่านะครับเช็คดีดูดีๆ วิธีการเล็งนะครับ นี่เลยครับดูตรงหมุดตรงนี้ เนี่ย ตรงหมุด มันจะมีหมุดหัวเขียวๆอยู่นะครับ เล็งใส่ รูให้ตรงนะครับ แค่นี้เองครับแล้วก็ ขันน็อตเข้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ประกอบเก๊ะตัวนี้เข้าไปที่เดิมนะครับ ดูดีๆเดือยตรงนี้นะครับ มันมี2เดือยนะครับ ใส่เดือยเข้าไปก่อนข้างล่างนะครับ นะแล้วทีนี้ค่อยกด นี่นะครับ กดตัวนี้เข้า ให้ ปุ่มให้ตรงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าที่เดิม โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ